ค่ำคืนนี้เราก็นอนอยู่นี่ครับผม นี่ครับ ก็ไม่ใช่ที่ไหนครับ หน้าโรงพยาบาลครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มจะ 3 ทุ่มนะครับผม โอ้ รถบรรทุกนี่ก็วิ่งอยู่เหมือนเดิมครับ เส้นนี้วิ่งตลอดครับผม ครับ กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ เอาวันนี้ก็จะพาพี่ๆ ทุกคนครับมารีวิวครับ เฮ้ย กล้องผมทำไมเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย นี่ เฮ้ย เห็นไหม เมื่อกี้มันสั่นๆ มันเป็นเส้นๆ น่ะ เอาวันนี้จะพาทุกคนมาชมครับว่า X ดัมซิ่งนี่นอนในรถยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ที่นอนของเราครับ พวงมาลัยนี่จะดีหน่อยครับ เนื่องจากว่าพับได้ครับ นี่ก็ขาเรามันไม่ติดพวงมาลัยเนาะ นี่ขาพับได้สบายครับ โอ้โห มืด นี่ครับ พวงมาลัยนี่พับได้สบายครับ นอนอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะปิดประตูครับผม ปิดประตูนี่เราก็นอนเหยียดขาได้สบายครับ ที่นอน นี่แหละ ผ้าห่มมีครับ เห็นไหม ผ้าห่มมีเรียบร้อยครับ เราก็จะปิดประตูครับ ตอนนี้ก็เราก็ไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปอาบน้ำที่ในโรงพยาบาลนะครับผม เราไปอาบน้ำในโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ เนื่องจากว่าแฟนผมก็นอนอยู่ในห้องพิเศษครับ ก็จะพิเศษหน่อย เนื่องจากก็มีห้องอาบน้ำให้นะครับ ก็เป็นส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็มารีวิวครับ นี่ครับ จะพามาดูที่นอนครับ ผ้าห่มมีเรียบร้อยครับ คันนี้ผ้าห่มนี่ไม่ขาดครับทุกคน มีผ้าห่มตลอด ที่นอนของเราก็นี่แหละ หน้ารถครับ นี่เห็นไหม ขาเราจะไม่ติดไง เพราะเราพับพวงมาลัยขึ้นแล้ว ก็จะเหยียดขานี้ได้สบายๆ ครับ โอ้ ไฟดับ จะเหยียดขานี้ได้สบายมาก ได้สุดขาครับ แจ๋ว แล้วก็จะแง้มกระจกไว้นิดหน่อยนะครับ โอ้ นี่แหละที่นอนของเอ็กซ์ดัมซิ่งค่ำคืนนี้ครับ วันนี้ก็นอนนอกสถานที่ 1 วันครับ เราต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม เนื่องจากเราก็ไปอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะ ที่นอน บ้านก็เหมือน เอ้ย รถก็เหมือนบ้าน เขาว่างั้น นอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้ทนเอาคือหนึ่งคืนครับ เมียไม่ให้กลับ เฮ้ย ผมจะลืมของ สายชาร์จแบตผมเอามาแล้ว อะไรเอามาแล้ว เอามาหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่นอนครับ เราก็จะดูสาวๆครับ <coughs> เป็นครั้งแรกนะครับผม ที่ผมได้มานอนแบบนี้นะครับ เป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย ก็ถือว่าบทเรียนในชีวิตครับ ลองนอนครับ ว่าจะนอนได้ไหมพี่น้อง ถ้านอนไม่ได้เราก็ต้องนอนอะ <laughs> ไม่รู้จะยังไง เพราะรถจอดน่าจะจอดข้างทางนี่ได้ครับ เพราะไหน เฮ้ย อู้ หามงือ ตกใจหมดบักสิ้นมึง อู้ เหยียบของเขางอเลยวะ นี่ก็เป็นรถเราครับ ดีแม็ก ปี 08 น่าจะเป็นตัวเดียวก็ของอาจารย์ชู น่าจะเป็นตัวเดียวก็ของผมนี่แหละครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันครับ นี่ก็มีของขายครับ หน้าโรงพยาบาลมีของขายอะไรเรียบร้อยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ค่ำคืนนี้นอนนี่ครับ ที่นอนเราก็ให้ดูแล้ว เออ ให้ตายสิ ดีนะผม คันนี้ก็ไม่ ผ้าห่มนี่ไม่เคยขาดครับ ชื่นใจ ชื่นใจครับ แต่ค่อนข้างว่าเด็กแว้นนี่น่าจะเยอะนะ ผมว่าผมจะได้นอนหลับดีหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าผมจะได้นอนหลับดีไหม ผมว่าจะไม่ได้ยินเสียงรถมานพานพานนะทุกคนเนาะ นี่แหละ เปิดการแช่ครับ นอนนอกบ้าน นี่แหละ นอนนอกบ้าน นอนในรถด้วย เป็นแบบว่านานมากครับที่ว่าผมไม่ได้มานอนในรถนะครับ ที่ก่อนนี้มีปีนึงก็มีแค่ทีสองทีนะครับผม ที่ผมไปเที่ยวทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ นอกจากว่าเรากลับบ้านเราจะได้แบบเราขับรถไม่ไหวเราก็นอนในรถนะ เรามานอนแบบนี้เป็นแบบจริงจังครับนี่ เป็นแบบจริงจังครับ ทุกคน เสบียงพร้อมครับ เอ้ย นอนในรถทุกคน แก้ว เปิดชีวิต เปิดประสบการณ์ครั้งแรกนอนในรถครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะนอนหลับหรือเปล่านะคืนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหมูหรือจ่านะคืนนี้ รอติดตามชมครับ เย้ ใครโทรมาเดี๋ยว ก็นี่แหละครับทุกคน เจ๊โทรมาครับ เรามารีวิวที่นอนให้ดู แต่เราถ่ายคลิปอยู่ครับ แก้ว นอนหน้ารถหนึ่งคืน เป็นการเปิดชีวิตครั้งแรกครับ นอนหน้ารถ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่าครับ เพราะไม่เคยนอนนอกบ้านนะทุกคน นี่ก็เป็นชีวิตครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่มานอนนอกบ้านครับ ทุกทีก็นอนอยู่ในห้องอยู่ในบ้าน ค่ำแค่ไหนเราก็ต้องกลับ แต่นี่เรากลับไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าเจ๊บอกว่ากลับไปตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะอันตราย เพราะมันก็ค่ำแล้ว เจ๊เขาก็เป็นห่วงครับผม เขาบอกว่าจะให้ผมกลับตอนเช้าครับ ผมก็เลยได้โอกาสทำคลิปเลยว่า เปิดประสบการณ์ครั้งแรกนอนในรถว่าคืนนี้เราจะผ่านมันไปได้ไหม แต่ห้องพิเศษนี่น่าจะนอนได้นะ ถ้านอนในรถไม่ได้ ไม่แน่ผมอาจจะไปนอนในนู่นนะ ผมกลัวไม่อะไรหรอก มันนอนข้างทางด้วยนะทุกคน ผมกลัวแบบผมนอนไม่หลับอะ นอนไม่หลับ เพราะมันมีเสียงรถบรรทุกนี่วิ่งบึ้มบามบึ้มบาม ผมก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมกลัวแบบเป็นคนนอนดึกแล้วก็นอนยากมาก ขนาดอยู่บ้านกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนครับ ตี 1 ครับ เราตี 2 นี้เราก็ลุกแล้ว นี่แหละ นี่ก็เปิดประสบการณ์ครั้งแรกนอนในรถครับ แจ๋ว ถือว่าดีมากเลย <laughs> ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาแค่ 8 นาทีพอทุกคน ก็ผมจะเตรียมสถานที่ลองนอนครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม ถ้านอนไม่ได้ก็ค่อยว่ากันครับทุกคน เราค่อยมาเจอคลิปกันตอนเช้าครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าผมจะนอนได้ไหมนะทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ